สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนตอนนี้หนูก็อยู่กับช่อง H and H Channel นั่นเองนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมา รีวิวอันนี้นั่นเองค่ะ แทททูแตะลิ้น นี่
ทำยังไงคะน่ะ
ทำอย่างนี้ค่ะ
วิธีทำทำยังไงคะขั้นตอนการทำ
นี่ ตอนแรกก็แลบลิ้นออกมา แล้วตอนที่สองก็เอาไปแตะ แล้วตอนที่สามก็ดึงออกมาค่ะ
แล้วดึงออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงล่ะคะ
มันจะเป็นรูปภาพค่ะ
เหรอคะอ๋อไหนลองแกะให้เพื่อนๆดูสิล่ะ
ได้ค่ะ ดึงออกมาไม่ออกก่อน
ออกไหมคะ
เลือก
ค่อยๆลองเทที่ล่ะ
ไม่ออก
<laughs> มันมีหรือเปล่าเนี่ย
มีค่ะ
เหรอคะแล้วทำไมมันไม่ออกล่ะคะ
นี่
<laughs>
นี่นะคะรูปภาพ
มีรูปอะไรมั่งส่งให้เพื่อนๆดูสิ
มี ลูกค้างคาวกับ มังกรไฟ
ให้เพื่อนๆดูสิ
นี่จริงๆนะคะ
แล้วยังไงต่อ แล้วก็ทำไงคะ
เราต้องทำวิธีการอย่างนี้เลยค่ะเราเอาวันนี้หยิบขึ้นมาแล้วก็เอาไปแตะลิ้นและขั้นตอนนะ เราก็เอาไปแตะลิ้นสิแลบลิ้นออกมาขั้นตอนที่และขั้นตอนที่สองก็เอาไปแตะ และขั้นตอนที่สามก็ดึงออกมาแล้วก็แลบลิ้นอยู่ค่ะแล้วพอตอนนั้นเราถ่ายคลิปเสร็จใช่ไหมคะแล้วก็เอาเข้าปากได้ ค่ะกินขนมที่มันเป็นวงกลมหลากสีก็ได้นะคะกิน
กินได้เหรอคะ
ได้หมด
ไม่อันตราย
ไม่ได้
โอเค
ไม่มีสารเคมี
ลองแกะแล้วก็ทำให้เพื่อนๆดู แกะไม่ออกใช่ไหมคะ
ตันใกล้มาแล้วค่ะคุณ ทุกคนค่ะถ้าเราจะใช้กรรไกรก็ต้องให้ผู้ปกครอง ดูแลอยู่นะ
เราใช้กรรไกรเองไม่ได้ใช่ไหม
ค่ะ
มันอันตราย
ก็ให้จะเอาสีนี้ แตะเลยนะ
แต่นานแค่ไหน นานๆเลยใช่ไหม นับในใจสัก10 วิ
ฮ่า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 
จนกว่าจะเมื่อยใช่ไหม แลบลิ้นให้เพื่อนๆดู เป็นรูปอะไรมาดูใกล้ๆสิ แลบลง อ้าวน้ำลายไหล <laughs> ว้าเละเลยมองไม่เห็นหรอก